วันนี้ 4 สิงหาคม 2564 มีการสอนมวยออนไลน์ จากลำปาง ไปยังกรุงเทพ ภูเก็ต และสหรัฐอเมริกา ปกติจะมีการสอนไปประเทศกรีซด้วย แต่วันนี้ลูกศิษย์ที่ประเทศกรีซติดภารกิจไม่ได้เข้าเรียน หัวข้อการเรียนในวันนี้ คือการไหว้ครู ผมย้ำกับนักเรียนว่าการเรียนไหว้ครูจะต้องทำได้ถูกต้อง 100% เพราะว่าการไหว้ครูที่ถูกต้องแสดงถึงความละเอียดในการสอน และความเอาใจใส่ในการเรียน เหตุผลที่ผมทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าวิชาการมวยดั้งเดิมมีครบสมบูรณ์ แต่การถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมีการสูญหายนะครับ มีการขาดหาย ดังนั้น ผมจึงตั้งใจว่าความรู้ที่ถ่ายทอดจากผมไป จากไปถึงรุ่นต่อๆไป จะพยายามให้สมบูรณ์ที่สุด ผมให้คำจำกัดความของมวยไทยชัยสวัสดิ์คือมวยที่ผมสอนอยู่ ว่าถ้าเปรียบวิชามวยไทยเป็นภาพภาพหนึ่ง ภาพที่อาจารย์ชัยสวัสดิ์เทียนวิบูลย์ได้รับมาบางส่วนชำรุดเสียหาย จึงได้ซ่อมแซมขึ้นใหม่ และเรียกชื่อภาพที่ซ่อมเสร็จแล้วว่า มวยไทยชัยสวัสดิ์ มวยไทยนวรัตสมัยนะครับ ดังที่ในคำจำกัดความนะครับ ผมเองผมซ่อมแซมในส่วนที่ผมคาดว่ามีตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว แต่ถ่ายทอดมาไม่ถึงผมให้สมบูรณ์แบบโดยอาศัยหลักวิชาใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นในการถ่ายทอดต่อไปจึงตั้งใจว่าจะให้สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะฉะนั้นผมจึงเคร่งครัดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่การไหว้ครู การไหว้ครูจะต้องทำได้ถูกต้อง 100% เหตุผลดังอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าการไหว้ครูถูกต้อง จะแสดงถึงความละเอียดในการสอน และความเอาใจใส่ในการเรียน นะครับ ผมเองเป็นชาวลำปางผมภูมิใจนะครับว่าเรามีการสอนจากลำปางออนไลน์ไปยังที่ต่างๆ